เอาล่ะกูก็กลับมาในการซีรีส์เอาชีวิตรอดนะ กูขอพัก1วันแล้วกันในการแจก add-on นะ ตอนนี้ก็ขออนุญาตดัดไม้แป๊บหนึ่งนะเพื่อในการสร้างบ้านแล้วก็ การ craft ของต่างๆนะแต่กูไม่สร้างหรอก part นี้ หลังจากหาของเสร็จแล้วเราก็จะขโมยพลังวิเศษของไอ้เขียวใต้น้ำนะเราขอฆ่ามันก่อนนะเอาละได้เวลาแปลงร่างเป็นมันแล้วสินะ เพื่อในการว่ายน้ำเร็วแล้วก็หายใจใต้น้ำได้นะโอเค นี่คือความสามารถหลักๆของมันนะ ถ้าคนที่ยังไม่เล่นอาจจะยังไม่รู้นะ พวกนายเห็นอะไรไหมฮะ พวกนาย นี่ไงปราสาทใต้น้ำ <laughs> นี่คือสิ่งที่แบบหายากใช่ไหมในเกม แต่กู ว่ายมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วนะ โอเค หลังจากที่วุ่นวายในการหาทางออกมาตั้งนานนะ ในที่สุดก็ ออกได้สักทีนะ หลังจากที่ออกมาจากปราสาทนะ ก็เจอไอ้ยักษ์เขียวนะ ก็อยากจะลองไฟมาดูว่ามันจะทำอะไรไหม สรุปมันไม่ตีนะ มันไม่ตีเราคืนนะ เราก็สามารถตีฟรีได้เลยนะ เราก็จะฟาร์มจากไอ้ตัวพวกม็อบไททันนี่นะ หลังจากที่ไล่ตีมันสักพักนะในที่สุดมันก็ได้ตายแล้วนะ สิ่งที่มัน drop ก็คือพวกมันฝรั่งกับพวกเหล็กนะ ซึ่งเหล็กก็ให้มาตั้ง 19 ก้อนเลยนะ เราไม่ต้องไปขุดเองด้วยนะ หลังจากเราสู้ไอ้ซอมบี้ยักษ์เราก็ได้มาเจอกับ ไอ้ไททันเขียวใต้ทะเลนะ เราก็ได้สู้กับมันสักพักหนึ่งนะ ไม่ถึงว่าสู้ดิ ตีฝ่ายเดียว เอาง่ายๆตีฟรีเหมือน carry ไง กว่ามันจะตายก็ใช้เวลาพอสมควรนะ พอมันตายมันก็ drop พวกของทองมานะมันก็ดีอยู่นะ หลังจากเราขึ้นจากทะเลมาแล้วนะเราก็ไม่ได้เจอหมู่บ้านนะ พวกคนดูก็สงสัย เอ๊ะมึงจะมาหมู่บ้านทำไมวะ มึงไม่ออกไปผจญภัยวะ กูจะมาหา emerald เฉยๆไม่ใช่อะไรหรอก ภารกิจวันนี้ก็คือกูจะตามหา emerald นะ หลังจากที่กูเดินเล่นได้ไม่นาน แต่ไอ้ยักษ์เขียวเสือกตีกู ไม่ใช่ยักษ์เขียวดิยักษ์ขาวไอ้สัส เหตุผลที่มันตีกูเพราะกูอยู่ในร่างซอมบี้ไง มันไม่รู้ว่ากูเป็นคน กูก็ต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะ แล้วก็ต้องแปลงร่างกายเป็นคนนะ หลังจากที่ปล้นหมู่บ้านอันเมื่อกี้แล้วนะ เราก็ได้ออกเดินทางต่อนะ สักพักหนึ่งเราก็ได้เจอพี่เขียวยักษ์นะ กูก็พยายามที่จะเข้าไปตีมันนะ แต่กูก็ไม่สามารถตีมันเข้านะ ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องใช้อะไรฆ่า ไม่ก็อาจจะต้องใช้ธนูนะ หลังจากที่เราเดินทางมาโคตรนานในที่สุดก็เจอ emerald โอเคงั้นใน part นี้เราก็จบแล้วนะ เราสามารถตามหา emerald ที่เราต้องการแล้วนะ